อาบน้ำหรือยัง <laughs> ฮะ เมื่อใดตำหัวบอกมันเป็นยิ้มเสย มัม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  เอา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  เอา เอาเอา นี่ยังก็ลูกเจ็บบ่ เจ็บบ่โอ้ยจูบ จูบ อีจูบ เกลียดนางสั่นเนื้อ ยายแหลมบ่นี่ เฮ้ยเบิ่ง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 เฮ็ดหนาใส่เนี่ย พี่น้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหนาใส่ สวัสดีคุณย่าคุณยาย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนเร็วลูกเร็ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อุ้ยอุ้ยไม่เฮ็ดผู้ให้
น่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารักแบบไหนคะ น่ารักแบบไหน น่ารัก น่ารักน่ารัก เมืองเนี่ยเฮ็ดหน้าไปทั่วทีบทั่วแดน บางหันใส่สูทสายสาวออฟฟิศติดถอดออก โอ้โอ้โอ้ เอาขึ้น
บักเมาวะลูก
ขอดาว มัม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 นะเดี๋ยวพ่อเปิดให้ครับอ่ะ กินชิ้นเล็กๆนะ ชิ้นเล็กๆนะครับโอเค เอามัมมัมบัดนี้ เจ้าของคือบ่กินเองว่าป่อนปล่อยให้หยัง ลาบูบูรุ่นนี้ไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ คุณแม่กำลังแต่งตัวไปทำงานสวัสดีพี่อันปักครับ เอียงลูก ลองดูลองทำเองดู ลองทำเองดูมันแกะยังไง เอ้ยโอ้ยเนี่ยมันเปื้อนมันเปื้อนมันเลอะ มันเลอะไม่เอาเอากิน ถ้าไม่กินไม่เล่นพ่อขอ ถ้าไม่ อีหยังนี่ ปิ้ว
ขอดาว
น่ารักทำยังไงเปลี่ยนเสื้อผ้าจากชุดแล้ว
เอาจับมือหน่อยค่ะ
ไปจับมือจับมือแม่จ๋าไปจับมือแม่ไปเร็วจับมือจับมือแม่
แฟนพิงขอจับมือหน่อย
จับมือเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บมือแม่หน่อยจุ๊บมือแม่หน่อยครับเอาจุ๊บจุ๊บ เออจุ๊บจุ๊บมือแม่หน่อยเอานะเฮ็ด จุ๊บมือแม่ก่อน
ทุเรียนอ่ะ
พี่เพชรเพชรจุ๊บมือแม่ก่อน จุ๊บมือแม่ก่อน อ่ะ อ้าว
อ้าว
อ้าวไปนะ
อ้าวเนี่ยเหรอ จูบ
อย่ากัดกับพ่อ
จุ๊บจุ๊บแล้วก็มา จุ๊บมือแม่จุ๊บมือแม่ จุ๊บมือแม่แล้ว
จูบ
ไม่ถูกเลย
จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่
สวย
จุ๊บก่อน นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งยายจะบอก นี่ ทำไมทำไมแม่มา เอ๊ะ โอ้โหทุเรียนร้วนๆ
จูบจูบแล้ว จูบ
กระเป๋ายกขาขึ้นพ่อใช้กระเป๋าล่ะ
เสือใส่เสืออย่างล่ะ เสือนี่บอก เออสวยไหมสวยไหม มาตีกันพ่อจับขึ้น
เฮ้ยอ่ะ
เปรียบมวยก่อน
เฮ้ยอ่ะ
สั่งน้ำหนักก่อน มามา
มา